ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี ขึ้นเพาแหพี่น้องหรือมัดเพาแห ให้แหมัน ให้อยู่นะครับ แล้วเรา ก็ต้องแกะออกได้ด้วยนะครับ แกะออกได้ง่าย เพราะถ้าเรา มัดไม่ให้มัน แกะออกได้นะครับ มันจะ เวลาแหมันขาดข้างล่างนะครับ ช่วงล่างช่วงทาง ลูกแหนะครับ ทางนี้นะครับ เราจะต้องแกะออก ถ้าเราไม่แกะออกมันจะซ่อมไม่ได้ นี่คือเราจะต้องแกะนะครับ เราจะต้องแกะ ลูกแห เพราะว่าถ้าแกะไม่ได้อะ เขาจะต้องตัด ถ้าเราเอาไปให้เขาซ่อมให้นะเขาจะต้องตัดเชือกเส้นนี้นะครับ แล้วเขาจะต้องหาเชือกเส้นนี้มาใส่ให้กับเราอีก เพราะว่ามันจะเป็นการยุ่งยากสำหรับเขานะครับ ก็คงจะเข้าใจนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาอะไรมารองก่อนพี่น้อง มองไม่ค่อยเห็น อันดับแรกนะครับ แล้วก็มาดู เส้นที่เราจะมัดเพานะครับ ในกรณีที่เราซื้อแหมาใหม่หรือว่าเขายังไม่มัดเพาให้เรานะครับ เราก็มาไล่จาก ตัวแรกก่อนนะครับ ไล่ไปอย่างนี้ครับนี่ ให้มันตรงไปอย่างนี้นะครับนี่ พอเดี๋ยวเราจะไปมัด เอาตัวนี้ไปมัดไม้ตัวนี้ข้างบนนะครับ เดี๋ยวมันจะ หวานไม่ค่อยแตกนะครับ เราไล่จากนี้ไปถ้าเขายังไม่มัดมาให้เรา นี่นะครับ ไล่อย่างนี้มานี่ อย่างนี้นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าตรงไหนที่มันตรงนะครับ หมายข้างบนนะครับเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวไปนอกเอาไหม ผมมัวแต่ดูกล้องด้วยดูนั่นเลยตาผมลาย <laughs> เอาใหม่พี่น้อง นี่ฮะ อันนี้มันจะตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันจะเป็น นับเป็นตานะครับ ไม่ใช่นับเป็นรอบอันนี้ต้องนับเป็นตา นับเป็นตาเห นี่นะครับ ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็นับขึ้นไปเรื่อย จนกว่าจะถึง ที่หมายไว้นะครับ ถึงนี้แล้ว ประมาณนี้ นี่นะครับ นับขึ้นไปเรื่อยอย่างนี้นะ อันนี้ตรงที่แหมันรูดแล้ว แล้วก็ นี่นะครับ แล้วก็ตรงไปนี่เลยนี่ นี่นะครับ ไหม ถึงหมายแล้วนะครับ เราก็จะต้องมัดตรงนี้นะครับ พออันล่างมา อันถัดไปนะครับ มันก็จะง่ายแล้วก็มัดต่อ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 ไปเป็นรอบไปเลยครับเป็นรอบอย่างนี้ มันก็ง่าย ก็มาดูวิธีมัดเลยนะครับ วิธีมัดแล้วก็จับที่เรานับมาเมื่อกี้นะครับ จับออกมา เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนพี่น้อง งั้นมองไม่ชัด นี่ครับ <coughs> แล้วก็ เอาเส้นนี้สอดมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ มา ผมจะทำให้เห็นให้ชัดนะครับ เราไม่ใช่สอดตรงนี้นะครับ สอดตรงนี้นะครับ มันจะไม่อยู่นะครับเนี่ยถ้าเราสอดแบบเนี้ย เราต้องสอดมาตานี้นะครับ สอดตาข้างๆมันตรงนี้ แต่สอดตรงนี้ เรามัดยังไงก็ไม่อยู่ครับ เดี๋ยวก็หลุด เอาใหม่นะครับ เราสอดมาตรงตาข้างๆมันนะครับเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องกล้องไม่ค่อยชัด เอาใหม่ นี่นะครับ ทำไมผมมองกล้องไม่ชัดเลยพี่น้อง สอดมาตานี้นะครับนี่ ตาข้างๆมันอะ สอดมาเสร็จปุ๊บสอดจากข้างล่างมาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวพี่น้อง กล้องไม่เห็น เดี๋ยวเอาใหม่พี่น้อง นี่นะครับ เราสอดตาตรงกลางมันเสร็จมาปุ๊บครับ แล้วเราก็สอดลงไปข้างล่างครับ สอดกลับไปข้างล่างคืนนะครับสอดตรง กลางแบบนี้ แล้วก็เอาออกมาตรงนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ให้เป็นลักษณะนี้นะครับนี่ นะครับ ตัวนี้สอดมาจากข้างล่าง อ้อมมาแล้วก็มันสอด ตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ สอดมาข้างล่างในตรงนี้ แล้วก็เอาออกมาตรงนี้นะครับตานี้ นี่นะครับ อยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ดึงมันขึ้นมา ตัวนี้มันจะบิดนะครับนี่ ตัวตาแหเนี่ยมันจะบิด เราดึงมาให้ใกล้ แล้วก็อ้อมไป อันนี้เรามัดให้มันแกะได้นะครับ อ้อมไปแล้วก็ สอดไปตรงที่เราจะมัดไม้นั่นนะครับ สอดมาแบบนี้ แล้วเราก็ดึง จับสองเส้นนี้ดึงนะครับ นี่นะครับมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ พอเวลาที่เราดึงไปเนี่ย เวลาเราสาวแห ตัวเนี้ยมันจะบิดตอนแหบานนะครับ ตอนที่แหมันบานไปอย่างนี้นะครับ ตัวเนี้ยมันจะบิดเข้าไปคืนเนี่ยมันจะบิดพวกนี้เข้าไป มันจะบิดเข้าไปข้างใน เนี่ยนะครับ เวลาแหมันบานมันจะบิดเข้าไปข้างใน เวลาเราดึงอ่ะ เราดึงแหตัวนี้มันจะบิด เท่ากับมันช่วยรัดนะครับ แล้วมันจะทำให้หลุดนะครับ มันจะแน่น แต่เวลาเราแกะ มาดูเราแกะนะครับ แกะแล้วก็ จับตัวนี้ครับดึงออกมาเลยดึงมันก็จะออกปุ๊ดมาเลย มันจะ แกะง่ายแล้วมันก็จะสะดวกกับการที่เราจะซ่อมช่วงข้างล่างอย่างนี้นะครับถ้าเราไม่แกะถ้าเป็นแหได้มันจะซ่อมลำบากมากถ้าเราไม่มัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกอันหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็นับถัดไปเลยนะครับ มาอีกอันหนึ่ง อาจจะนั่นนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง เพราะว่าไม่ค่อยชัด ถ่ายลำบากนิดหนึ่ง <laughs> อาจจะมางี้ อย่างนี้นะครับ ทางนี้ทางหน่อยพี่น้องมันมองไม่ออก นี่นะครับ เราสอดมาเส้นนี้เราสอดมาจากข้างล่างนะครับเนี่ย อ้อมสอดจากข้างล่าง สอดมาจากข้างล่างเสร็จแล้วก็ เอามันออกมาตรงนี้ ปึ๊บนี่นะครับ แล้วเราก็ สอดกลับไปเข้าไปคืนนะครับนี่ สอดกลับเข้าไปคืน แล้วเราก็ อ้อม ไปข้างล่างเอาออกมาตรงนี้ นี่นะครับมันเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ นี่นะครับ นี่ครับมันจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ เนี่ยมันจะบิดนะครับตัวนี้มันจะบิด แต่พอเราเวลาแหมันบานไปมันจะ กลับเข้าไปคืนนะครับ เนี่ยมันจะบิดอยู่อย่างนี้ มันจะบิดอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็มัดเลยพี่น้อง กล้องไม่ซูมพี่น้องเดี๋ยว ใจเย็นๆพี่น้อง <laughs> แล้วก็ จับเส้นนี้มา แล้วก็ สอดไปตรงนี้ บิดมันมาแล้วก็ ดึงปึ๊บ ปึ๊บ นี่พี่น้อง มันก็จะได้แล้ว แต่พอเวลา แหมันตึงครับตัวนี้มันจะวิ่งเข้าไปคืนเห็นไหมครับเนี่ย มันจะวิ่งเข้าไปข้างใน นี่นะครับ เวลาแหมันบานออก ตรงนี้มันจะวิ่งเข้าไปข้างในมันจะวิ่งไปกลับไปที่เก่าของมัน นี่ครับ มันจะไม่หลุดครับยังไงก็ไม่หลุด เนี่ยฮะ แต่เราต้องรูดมันลงมาอย่างนี้นิดนึงนะครับจับมัน จับช่วงบนมันแล้วก็ รูดมันมาอย่างนี้แล้วก็ ดึงไอ้ตัวที่เราพับ ดึง ปลายเชือกแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับแล้วนั้นเราก็ดึงออกมาเลยดึงตัวนี้ คงจะเข้าใจนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ